พวกเราเราริ้วธงสีแสดดำ จริยธรรมดีงามเป็นสง่า ความอดทนคือพลังแห่งศรัทธา สองภาษาเรียนรู้สู่สังคม
โรงเรียนบ้านสันกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง คำขวัญประจำโรงเรียน มีวินัย ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน แสดดำ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน วิชาการดี มีภาวะผู้นำ คุณธรรมล้ำหน้า ใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ โรงเรียนบ้านสันกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุทธิพงษ์ธรมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันกลาง มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบด้วย ครูราชการจำนวน หก ท่าน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สอง ท่าน ครูอัตราจ้างจำนวน เจ็ด ท่าน ครูชาวต่างชาติจำนวน เจ็ด ท่าน ครูธุรการจำนวน สอง ท่าน แม่บ้านและนักการภารโรงจำนวน สี่ ท่าน รวมบุคลากรคุณภาพทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ท่าน โรงเรียนบ้านสันกลาง จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมผู้เรียนให้ได้แสดงออกตามศักยภาพอย่างหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรม การเล่น การสังเกต การทดลอง เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ เต็มตามศักยภาพ และดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข Best Practice ของโรงเรียนบ้านสันกลางคือ Student Learn Bilingual Naturally ผู้เรียนใช้สองภาษาอย่างเป็นธรรมชาติ ในรูปแบบ เอ บี อี ซี Model A Active Learning การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย B Based on บนพื้นฐาน E English การใช้ภาษาอังกฤษ C Communication การสื่อสาร
Active Learning Based on English Communication การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติบนพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้รับการสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครู เอเมก โดยการจัดหาครูชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการอย่างรอบด้าน และก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง และได้เข้าร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ในโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนารุ่นที่สอง Partnership School Project ทู เพื่อต้องการให้โรงเรียนมีความคล่องตัว สามารถบริหารจัดการโรงเรียน มีการพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เตรียมความพร้อมผู้เรียนสำหรับอนาคต พร้อมกับการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน และเพื่อเปิดโอกาสในการพัฒนาอย่างทั่วถึง อีกทั้งยังช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ภายใต้ความร่วมมือของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในพื้นที่และชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสันกลาง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในสถานศึกษา อาทิเช่น การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก การปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน การเลี้ยงไส้เดือน เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และเข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำมาปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันได้ เพื่อเสริมสร้างครู บุคลากร นักเรียนทุกคน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีจิตสาธารณะ ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ มีความสามารถตามมาตรฐานการศึกษา พร้อมสู่ประชาคมอาเซียน และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ผลงานที่ประทับใจ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน เด็กหญิงปุณณัฐ เจริญราษฎร์ลักษณ์ สอบได้คะแนนระดับชาติโอเน็ต วิชาภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม และสอบได้อันดับหนึ่ง หลักสูตร English Program โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม รางวัลที่มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ โดยใช้การเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี ร่วมกับการเรียนการสอนวิธีอื่นๆ รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ต้นแบบที่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้จังหวัดเชียงราย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านการประเมินเพื่อรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รางวัลผู้อำนวยการดีเด่น จำนวนนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหาร รางวัลโครงการคัดสรรสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง และระดับจังหวัดเชียงราย รางวัลชมเชยระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ในการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน รางวัลครูผู้สอนภาษาไทยระดับยอดเยี่ยม นักเรียนร้อยละสามขึ้นไป ได้คะแนนผลการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับชาติ โอเน็ต กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละห้าสิบขึ้นไป ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีศรีอำเภอเมืองเชียงราย ระดับดีเยี่ยมอันดับหนึ่ง ประเภทผู้บริหาร รางวัลผู้อำนวยการดีเด่น จำนวนนักเรียนน้อยกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง คน รางวัลพระราชทาน ประเภทสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เด็กชายปณวิทย์เจริญลาดลักษณ์ สอบได้อันดับหนึ่ง โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม หลักสูตร English Program นายสุทธิพงษ์ธรมา ร่วมกับคณาจารย์และบุคลากรทุกท่าน พัฒนาสถานศึกษา จนได้รับรางวัลพระราชทาน โครงการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะวิทยากร การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษารุ่นที่สอง เด็กหญิงประภาวรินทร์อาชาสันติสุข รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การเขียนเรียงความภาษาไทย ในหัวข้อ วิถีชีวิตใหม่สู้ภัยโควิด สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กหญิงเช่นชนนียานะ รับรางวัลชมเชย การเขียนเรียงความภาษาไทย ในหัวข้อ วิถีชีวิตใหม่สู้ภัยโควิด สิบเก้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กหญิงขวัญพัฒน์ทิพยวงศ์ สอบได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม การทดสอบโอเน็ต รายวิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อย คน ด้านวิชาการ โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ภาคเหนือ ผลการคัดเลือกนวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพการบริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านคุณภาพ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เหรียญทอง
โรงเรียนบ้านสันกลาง
พวกเราเรารู้ธงศีรษะกรรม
ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง
จะจดจำพระคุณครูผู้ปราณี เราเพื่อนพ้องพี่น้องรักสามัคคี พวกเรานี้โรงเรียนบ้านสันกลาง